เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะ โอได้พูดถึงชื่อของ HIDEKI TOJO ไปค่ะ วันนี้เนี่ยโอจะมาอธิบายถึงปูมหลังของผู้ชายคนนี้ค่ะ ว่าก่อนหน้าที่เขาจะขึ้นมาบังคับบัญชากองทัพญี่ปุ่นเนี่ย เขาทำอะไรมาบ้าง แล้วเขาเป็นใครมาจากไหนบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราไปฟังประวัติของผู้ชายคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่โอบอกไปในคลิปที่แล้วค่ะ ว่าหน้าที่ของผู้ชายคนนี้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าค่ะ หรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชากองทัพญี่ปุ่นนั่นเอง ผู้ชายคนนี้เนี่ยเกิดในกรุงโตเกียวค่ะ วันที่ สามสิบ ธันวาคมปี หนึ่งแปดแปดสี่ เขาเป็นลูกคนที่สามของครอบครัวค่ะ ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยมีชื่อว่าฮิเดโนริโทโจค่ะ เป็นนายทหารที่อยู่ในกองทัพญี่ปุ่น ส่วนพี่ๆของเขาอีกสองคนเนี่ยได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ เสียชีวิตก่อนหน้าที่เขาจะเกิด ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเขาได้ปกครองแบบบากุฟุค่ะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นการปกครองโดยโชกุนนั่นเอง และอีกหนึ่งอย่างเลยคือสังคมญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยเขาจะแบ่งวรรณะออกแบบชัดเจนเลยค่ะ คือพ่อค้าชาวนา ช่างฝีมือ แล้วก็พวกซามูไรค่ะ ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาได้มีการยกเลิกระบอบวรรณะนี้ออกไปค่ะ ในปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งต่อมาค่ะเป็นด้านการศึกษาค่ะ ฮิเดกิเนี่ยเขามีการศึกษาแบบฉบับของเยาวชนญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งระบบการศึกษาของเขาเนี่ยเขาปลูกฝังให้เด็กๆเข้าเป็นทหารค่ะ เมื่อเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ คือให้เข้าไปเป็นทหารเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็งงมาก คือไม่น่าเชื่อว่าในตอนนั้นเขาจะกล้าสอนเด็กๆญี่ปุ่นแบบนี้ เขาสอนว่าการทำสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็พูดถึงสงครามว่าการทำสงครามมันเป็นสิ่งที่สวยงาม นอกจากนั้นเนี่ยเขายังพูดถึงองค์จักรพรรดิของเขาด้วย เขาพูดว่าองค์จักรพรรดิเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วก็การยอมตายเพื่อองค์จักรพรรดิเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของคนญี่ปุ่น อันนี้ของผู้ชายนะ ส่วนของผู้หญิงเนี่ยเขาสอนว่าการมีเกียรติอันสูงสุดของผู้หญิงคือการมีลูกชายให้ได้มากที่สุด เพื่อเข้าไปเป็นทหารแล้วก็ตายเพื่อองค์จักรพรรดิในสงคราม ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย HIDEKI TOJO ตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็ได้รับการปลูกฝังได้รับการสั่งสอนมาแบบนั้นค่ะ แล้วก็บวกกับในตอนเด็กๆของเขาเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ออกไปในทางดื้อค่ะ คือหัวรั้นไม่ค่อยที่จะฟังใครเท่าไหร่ จนกระทั่งในปี หนึ่งแปดเก้าเก้า ค่ะ เขาได้เข้าไปเรียนต่อในโรงเรียนนายร้อยทหารบกแห่งกองทัพญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ได้สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นที่ สิบเจ็ด แล้วเขาเนี่ยก็จบการศึกษาจริงๆเลยในปี หนึ่ง เก้าหนึ่งห้า จากโรงเรียนนายร้อยแห่งนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าระดับของเขาเนี่ยในชั้นเนี่ยมันมีทั้งหมด ห้าสิบ คนค่ะ เขาเนี่ยได้ที่ สี่สิบสอง เขาก็เลยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นร้อยตรีค่ะในสังกัดทหารราบนั่นเอง หลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เนี่ยเขาได้เลื่อนยศเป็นร้อยเอกค่ะ แล้วก็ได้ถูกส่งตัวไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะในฐานะทูตทหาร ทีนี้เรามาดูการเข้ารับตำแหน่งพลตรีของเขาบ้างดีกว่า ในปี หนึ่งเก้าสามสี่ เนี่ยเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพลตรีค่ะ แล้วเขาก็ยังทำงานเป็นหัวหน้าในกระทรวงว่าการสงครามของประเทศญี่ปุ่นด้วย หลังจากที่เขาขึ้นมาเป็นพลตรีแล้วเนี่ยเขาได้เขียนหนังสือค่ะ คือเนื้อหามันเขียนประมาณว่า อยากที่จะเรียกร้องกระทรวงทหารให้เปลี่ยนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกลายมาเป็นเผด็จการทหาร แล้วก็อยากที่จะให้มีความคิดเนี่ยไปในทางเดียวกันกับลัทธิฟาสซิสต์ นอกจากนี้เนี่ยส่วนตัวของ HIDEKI TOJO เองเนี่ยเขายังชื่นชอบพวกแสนยานุภาพของประเทศญี่ปุ่นค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ถึงปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เนี่ยประเทศญี่ปุ่นเขาเคยรบกับประเทศรัสเซียค่ะ แล้วในตอนนั้นประเทศญี่ปุ่นเขาชนะด้วยทีนี้เนี่ยโทโจเขามองเห็นค่ะว่าในอนาคตเนี่ยประเทศญี่ปุ่นยังจะต้องทำสงครามอยู่ เขาก็เลยเกณฑ์กำลังพลค่ะ ระดมกำลังพลทั้งประเทศเลยเพื่อทำสงคราม โดยเขาเริ่มจากการโจมตีประเทศชาติตะวันตกค่ะ ชาติตะวันตกก็คืออังกฤษฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกา แล้วอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าอังกฤษในตอนนั้นเนี่ยเขาล่าอาณานิคมแล้วเขาเนี่ยได้อาณานิคมของประเทศในเอเชียเนี่ยไปเป็นของเขาค่อนข้างที่จะเยอะ HIDEKI TOJO ค่ะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ประเทศญี่ปุ่นยืนหนึ่งค่ะ คือต้องการที่จะให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยขยายอาณาเขต ขยายอาณานิคม ขยายอิทธิพลไปทั่วโลกค่ะ เขาส่งกองทัพญี่ปุ่นไปโจมตีหรือว่าไปขับไล่พวกชาติตะวันตกค่ะ คืออาณานิคมของชาติตะวันตกทั้งหมดเนี่ยเขาจะต้องถูกปล่อยเป็นอิสระค่ะ แต่แผนของเขาจริงๆแล้วอ่ะเขาขับไล่ออกไปแล้ว แล้วเขาก็เอาประเทศของเขาเองก็คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาเสียบแทนชาติตะวันตก พูดได้ง่ายอย่างสมมติว่าโออยู่ประเทศจีนก็ได้ แล้วเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษอยู่ แล้วโดนญี่ปุ่นเนี่ยมาขับไล่ออกไป แล้วญี่ปุ่นเนี่ยก็มาเสียบแทนก็คือจีนมาเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นแทนอังกฤษ ซึ่งจักรพรรดิในตอนนั้นของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เอาด้วย คือเขาเห็นด้วยเอออหอหมก แล้วก็สนับสนุนการทหารของประเทศญี่ปุ่นแบบเต็มที่เลย พูดง่ายๆเลยก็คือในตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความล้ำหน้าเขามีความก้าวหน้ามากๆ ก็คือเป็นผู้นำในเอเชียนั่นแหละ เขาก็ต้องการที่จะปกครองเอเชียด้วยกันเองค่ะ แล้วก็ค่อยๆขยายอิทธิพลขยายอาณาเขตไปทั่วโลก ก็คือพูดง่ายๆแบบนี้จะได้ไม่งงเนาะต่อมาค่ะ การบริหารประเทศของเขาในสภาวะสงครามค่ะ HIDEKI TOJO เนี่ยเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็เป็นการเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ด้วยการถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ค่ะ แล้วก็บุกเข้าอินโดจีน สยาม มาลายู แล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ ที่พูดมาเนี่ยคือเขาบังคับบัญชากองทัพญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ ได้รับชัยชนะติดต่อกันมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยนะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะเริ่มมาแพ้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้าที่จะแพ้สงครามโลกแบบจริงๆเลยเนี่ยเขามีการเรียกร้องค่ะ ก็คือผู้ที่ต้องการที่จะหยุดสงครามเอาไว้เนี่ยเขามีการออกมาเรียกร้องให้ปลด HIDEKI TOJO คนนี้ออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่าคนที่ไม่ยอมปลดเนี่ยก็คือองค์จักรพรรดิของประเทศญี่ปุ่นค่ะ เขาไม่ยอมปลด HIDEKI TOJO ออกจากการเป็นนายกเพราะเขาคิดว่ายังไงญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยในตอนที่ทำสงครามเนี่ยเขายังจะต้องพึ่ง HIDEKI TOJO ในการดำเนินการรบต่อไปอยู่ค่ะ ก็เลยไม่ยอมสั่งปลด จนกระทั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเอานิวเคลียร์มาทิ้งไว้ที่ฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิค่ะ บวกกับในตอนนั้นเนี่ยกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเขาพลาดเยอะค่ะ คือเขาเพลียงพล้ำเยอะนั่นเอง ตั้งแต่ยุทธการที่โอกินาวาค่ะ แล้วก็มาโดนสหรัฐอเมริกาเอาบอมมาทิ้งอีก เขาก็เลยจะต้องยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่สองค่ะ เพราะว่าสู้ไปยังไงก็ไม่ชนะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเขาจะต้องยอมแพ้ให้กับสหภาพโซเวียตค่ะ แล้วก็สหรัฐอเมริกาหลังจากนั้นค่ะ HIDEKI TOJO เนี่ยเขาจะต้องถูกนำตัวขึ้นศาลทหารไปนะคะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องอีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นก็คือเขาพยายามที่จะฆ่าตัวตายโดยการยิงตัวเองตายค่ะ ก่อนหน้าที่จะต้องถูกตัดสินในศาลทหารนะนะ แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จค่ะ พอเขาขึ้นศาลทหารไปแล้วเนี่ยเขาได้ทำการยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ได้บอกด้วยว่าองค์จักรพรรดิของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อสงครามขึ้น มีเพียงแค่ตัวเขาคนเดียวเท่านั้นที่เป็นส่วนที่ทำให้สงครามมันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเหตุผลทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันเลยทำให้เขาเนี่ยถูกตัดสินประหารชีวิตค่ะในข้อหาอาชญากรสงครามค่ะ แล้วก็โดนแขวนคอตายในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เรื่องที่มันน่าแปลกอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่เขาตายไปแล้วเนี่ยศาลทหารเนี่ยเขาได้มีการตรวจทรัพย์สินค่ะ ก็คืออายัดทรัพย์สินไว้ แล้วก็ได้มีการมาตรวจทรัพย์สินในภายหลัง ปรากฏว่าทรัพย์สินของ HIDEKI TOJO เนี่ยไม่มีอะไรเลยค่ะที่เป็นทรัพย์สินมีค่ายกเว้นแต่บ้านเก่าๆหลังนึงเอง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยศาลเขาตรวจเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้เอาบ้านหลังนั้นแหละที่เหลือเนี่ยเป็นหลังสุดท้ายเนี่ยให้กับภรรยาของตัว HIDEKI TOJO ไปต้องยอมรับเลยว่าบุคคลคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ขั้นเทพจริงๆนะ ถึงแม้ว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยเขาจะไม่เหลือทรัพย์สินอะไรเลย แล้วก็โดนขึ้นศาลทหารไปเพื่อที่จะประหารชีวิตเนี่ยหน้าที่สุดท้ายของเขาเนี่ยเขาก็ยังพูดว่าตัวเขาเนี่ยทำความผิดแค่คนเดียว โดยองค์จักรพรรดิของเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการเกิดสงครามขึ้นเลย ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วองค์จักรพรรดิของเขาจะสนับสนุนการทหารก็ตามนะ แต่เขาก็ยังพูดว่าเขาเนี่ยทำความผิดคนเดียว ก็ไม่ค่อยแปลกใจนะ เพราะว่าเขาถูกสั่งสอน เขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆอะเนาะว่าการตายเพื่อองค์จักรพรรดิเนี่ยก็คือเกียรติยศก็คือศักดิ์ศรีของคนญี่ปุ่นในตอนนั้น และเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามโอไว้นะ หรือว่าจะ comment เพื่อให้กำลังใจกันก็ได้นะคะ และข้อมูลทั้งหมดเนี่ยโอหามาจากในอินเทอร์เน็ตค่ะ โอไม่ได้มีเจตนาที่จะมาด่าทอหรือว่ากล่าวหาบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ โอเอามาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นความรู้เท่านั้นนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยโอจะต้องไปแล้วค่ะ ยังไงเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยฝากเพื่อนๆติดตามโอไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ